4 trick ลับที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ DJI Pocket 3 จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันได้เลยครับ กลับมาเจอกับอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมอยู่กับ DJI Pocket 3 และ 4 ทริคลับครับที่ผมเชื่อว่ามีคนอีกหลายคนที่ยังไม่รู้ ถ้าคุณรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็อยากให้ลองทำตามกันดู เพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยในการใช้ DJI Pocket 3 ถ่าย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ฟังกันไปทีละทริคครับ ไปที่ทริคแรกครับนั่นก็คือทริคในการถ่ายคลิปวิดีโอแนวตั้งปกติเวลาเราถ่ายคลิปวิดีโอแนวตั้งเนี่ยเราก็จะเลื่อนจอเป็นแนวตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ตัว DJI Pocket 3 เนี่ย crop frame ให้เป็น 3K เราก็จะสามารถถ่ายวิดีโอแนวตั้งได้ปกติเลย แต่ว่าการถ่ายวิดีโอแนวตั้งแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดนะ แต่ผมมองว่ามันจะไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มเซ็นเซอร์ 1 นิ้วของทาง DJI Pocket 3 เขา แล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยปัญหาหนึ่งเวลาถ่ายแนวตั้งแบบนี้เนี่ยเลนส์ที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบนะเราติดตัวเลนส์ฟิลเตอร์ที่แถมมาติดเข้าไปเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยจะช่วยสักเท่าไหร่ วิธีสำหรับคนที่ต้องการคลิปแนวตั้งที่มีคุณภาพสูง บวกกับเลนส์ที่กว้างเนี่ยก็คือให้เราเปิดตัว gimbal ขึ้นมาแบบนี้ครับ เราจะถ่ายรูปแบบแบบนี้ ตึม เราเอียงกล้องเป็นแนวนอนแบบนี้ครับ แล้วก็ถ่ายในรูปแบบการจับถือแบบนี้ จะทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอแนวตั้งได้เต็มเซ็นเซอร์เท่ากับการถ่ายแนวนอน นอกจากนั้นเนี่ยตัวเลนส์ก็กว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ และแม้ว่าการจับถือเนี่ยมันอาจจะดูยากไปสักนิดนึง แต่ว่าสิ่งที่แลกมาก็คือ คุณจะได้ภาพวิดีโอแนวตั้งในรูปแบบ 4K ที่การถ่ายทั่วไปแบบนี้ให้ไม่ได้ เพราะว่ามันสุดแค่ 3K เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครถ่ายวิดีโอแนวตั้งแล้วอยากได้คุณภาพสูง อยากได้ตัวเฟรมที่มันเต็มเซ็นเซอร์ได้ภาพมุมกว้างเนี่ย เชื่อผมเถอะครับ เสียเวลาเล็กน้อยถือลำบากสักหน่อยหนึ่งถ่ายแบบนี้ได้ภาพที่โปรกว่าเยอะเลย ทริคข้อที่ 2 สำหรับคนที่ซื้อชุด Creator Combo นะครับ ปัญหาหนึ่งของการใช้ DJI Pocket 3 เนี่ย ผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยซื้อไปก็หวังว่าจะไปเที่ยวคนเดียวถ่ายคนเดียวใช่ไหมครับ แต่พอตั้งกล้องไกลๆเนี่ยเราก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาในการกดอัดใช่ไหมครับ ถ้าคุณใช้ชุด Creator Combo เนี่ยเขาก็จะมีตัว DJI Mic 2 มาให้ใช่ไหมครับ คุณรู้ไหมครับว่านอกจากจะเป็นไมค์แล้วเจ้าตัวนี้ยังเป็นรีโมทในการสั่งการการกดอัดด้วยครับ ให้ทุกคนดูที่ตัว body ของไมค์นะครับ ที่ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีปุ่มที่คล้ายๆกับปุ่มลูกโซ่ ให้ทุกคนดูนะ ถ้าผมกดปุ่มลูกโซ่ตรงนี้นะครับ ตัว DJI จะกดอัดให้ทันที บอกเลยว่าสะดวกมากๆครับ เพราะว่ายังไง ไมค์ Wireless เนี่ยมันต้องอยู่ติดตัวกับเราอยู่แล้ว แต่ว่าตัวกล้องเนี่ยเราอาจจะตั้งอยู่ไกลๆใช่ไหมเราก็ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาในการกดอัดแล้วครับ เราเดินมาถึงจุดที่เราต้องการ แล้วก็วางเฟรมเอาไว้ แล้วก็กดอัดผ่านที่ตัวไมค์ที่ติดอยู่ที่คอเราแบบนี้ได้เลย โดยสัญญาณที่ส่งไปที่ตัวกล้องเนี่ยบอกเลยว่าไกลพอสมควรนะ ผมคิดว่าน่าจะไกลพอๆกับสัญญาณตัวที่เป็นสัญญาณไมค์เสียงที่เข้าไปในกล้องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หายห่วงได้เลยครับ ถ้าเกิดคุณไปเที่ยวคนเดียวต่อไปนี้ก็ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาละ กดผ่านตัวไมค์นะ ลองทำดู trick ข้อที่ 3 อันนี้ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นกันไหมนะครับ แต่ว่ามีหลายคนบ่นกันเข้ามาเยอะมากๆครับว่า DJI Pocket 3 เนี่ยโทนสีมันแปลกๆ แล้วก็เปลี่ยนสีจากสีของจริงเนี่ยเปลี่ยนไปพอสมควร วิธีแก้เนี่ยอันนี้ผมได้ทดลองใช้งานมาตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเลยนะที่ผมได้ใช้ DJI Pocket 3 มาเนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนครับเปิด DJI Pocket 3 ขึ้นมาเลื่อนไปที่เมนู Manual แล้วก็ใช้ตัว D-Log M ในการถ่ายครับ ซึ่งพอไปใช้ตัว D-Log M เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อนก็อาจจะตกใจใช่ไหมครับว่าทำไมสีมันแปลกๆ มันดูดำๆแฟลตๆมืดๆ อะไรแบบนี้ไม่ต้องกลัวครับทุกคน มันเป็นไฟล์ที่เก็บ Dynamic Range มาค่อนข้างสูง ให้เราเอามาแปลงเองครับ สีที่คุณได้เนี่ยจะมีความเที่ยงตรงกว่าการถ่ายโปรไฟล์ปกติจากตัว DJI Pocket 3 เลย ซึ่งวิธีการแปลงสีกลับเนี่ยมันก็ไม่ยาก ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ทำงานวิดีโออยู่แล้วเนี่ยก็ไปโหลด LUT ของ DJI มาแก้สีได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ไม่เคย grading สีไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อ บอกเลยว่าก็ไม่ยากอยู่ดีครับ เพราะว่าทาง DJI เนี่ยเขาคิดมาแล้วนะ คุณสามารถถ่ายไฟล์ Log ได้เต็มที่เลย แล้วคุณก็แค่เอามือถือของคุณเนี่ยเชื่อมต่อแอป DJI เข้ากับ DJI Pocket 3 เข้าไปที่หน้าแก้สีครับเขาจะมีตรงปุ่มเล็กๆที่เขียนว่า Log คุณกดเข้าไปปุ๊บ สีจะกลับกลายมาเป็นปกติให้แบบทันทีโดยที่ไม่ต้องไปผ่านโปรแกรมอะไรวุ่นวาย ก็แค่ Export ออกมาใช้งานได้เลย ไฟล์สีโทนภาพมีความเที่ยงตรงขึ้นแน่นอน หลังจากนี้ก็ลองใช้ D-Log M ดูครับ และ trick ข้อสุดท้ายครับ ก็คือเป็นปัญหาของทุกคนที่ใช้ DJI Pocket 3 ครับ นั่นก็คือเรื่องที่เลนส์เขามีความกว้างจนเกินไป ในระยะ 20มิลลิเมตรเนี่ยถ่ายอะไรมันก็กว้างไปหมด บางทีเราอยากได้เลนส์ที่มัน tele ขึ้นสักนิดนึงจะได้ดูมีความเป็นมืออาชีพใช่ไหมครับ คุณก็ลองอัปเกรดเฟิร์มแวร์ดู ในเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตไปเมื่อประมาณสักต้นต้นปีเนี่ยเขามีสิ่งหนึ่งที่เป็นฟีเจอร์เพิ่มเข้ามาครับ เป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่าซูมไม่เสียรายละเอียด คุณจะสามารถซูมไปที่คูณ 2 หรือระยะเลนส์ประมาณ 40มิลลิเมตรได้แบบที่รายละเอียดยังครบถ้วน ภาพไม่แตกไม่เบลอ บอกเลยว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยเหมาะมากๆครับสำหรับคนที่เอา DJI Pocket 3 ไปถ่ายนั่งพูดอยู่ในห้อง เลนส์ที่กว้างเกินไปมันดูไม่มืออาชีพใช่ไหม เราถ่าย crop เข้ามาสักนิดนึง ให้ตัวเรามันเต็มเฟรมหน่อยๆเนี่ย ภาพดูเป็นมืออาชีพขึ้นเยอะเลย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถเอาไปถ่าย insert ได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือสินค้าก็ตามเนี่ย การที่เราได้เลนส์ tele ขึ้นเนี่ย จะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยมันดูใหญ่ขึ้น อัตราการขยายมันดูเยอะขึ้น ภาพมันก็ดูใกล้ขึ้นเหมือนเป็น feel เลนส์ macro อะไรแบบนั้นเลย ก็คือเอาง่ายๆถ่ายได้ใกล้มากขึ้นนั่นเองครับทำให้ภาพที่ออกมาดูเป็นมืออาชีพ ดูมีการเปลี่ยนเลนส์มีกว้างสลับแคบอะไรแบบนี้ อันนี้แนะนำเลยครับว่าลองอัปเกรดเฟิร์มแวร์ดู ในเรื่องของการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ก็ง่ายๆครับทุกคนก็เชื่อมต่อกับแอป DJI ในมือถือนะครับแล้วก็กดอัปเกรดได้เลยนะครับมันจะเชื่อมต่อโดยตรงผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับคุณก็สามารถใช้ฟีเจอร์ใหม่ตรงนี้ได้ทันทีเลย และนี่ก็คือ 4 trick เล็กๆครับในการใช้ DJI Pocket 3 ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ พอดีผมรู้คร่าวๆมา ผมก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังทุกคนจะได้ใช้ DJI Pocket 3 ได้ดีได้ง่าย แล้วก็ได้สนุกขึ้นได้ภาพที่สวยงามมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ ก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะพยายามใช้ DJI Pocket 3 ให้รอบด้านมากขึ้นเผื่อมีอะไรจะได้มาแชร์เพิ่มเติมให้ทุกคนได้ลองใช้งานตามกันอีกครับ แล้วผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่ใช้ DJI Pocket 3 ถ่ายนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ